はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมกลับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงตัวระบบ Mission Pass กันนะครับซึ่งระบบ Mission Pass เนี่ยเป็นระบบที่อยู่มาตั้งแต่สมัย pso2 แล้วนะ และตอนนี้มันก็กลับมาที่โลกของ New Genesis กันแล้วนะครับ ซึ่งตัว Mission Pass เนี่ยถ้าหากว่าให้เทียบกับเกมอื่นนะ มันก็จะคล้ายๆกับ Season Pass หรือมันก็จะเป็น Battle Pass นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้จะเรียกว่า Mission Pass นะอ่ะเราก็เปิดหน้าเมนูขึ้นมา แล้วก็มาดูที่หัวข้อล่างซ้ายตรงนี้นะครับ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับตัว task แล้วก็ quest แล้วก็ทีเนี้ยมันจะมีหัวข้อ task อีกทีหนึ่งที่แบบเป็นหัวข้องาน แล้วก็จะมีเรื่องของตัว Mission Pass อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าและนี่ก็จะเป็นหน้าเมนูของตัว Mission Pass ซึ่ง Mission Pass นะครับมันจะเป็นระบบที่ทำให้เราได้รับของรางวัลต่างๆเนี่ยไปตามแต่ละ season ได้ แต่ว่าการที่เราจะเก็บของรางวัลตรงนี้นะครับเราจำเป็นต้องมีการอัพในเรื่องของตัว tier ก่อนนะ ซึ่งการอัพ tier ที่ว่านี้ก็ต้องมีการเก็บเรื่องเกี่ยวกับตัวแต้ม star หรือก็คือแต้มดาวนะครับ ให้เราเก็บแต้มดาวให้ครบ สิบ ดวง มันจะนับเป็นหนึ่ง tier ซึ่งหนึ่ง tier ที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นของรางวัลไปตามแต่ละช่องแต่ละแถวเลยนะครับ ว่าอันเนี้ยเป็น tier ที่หนึ่งนะ tier ที่ สอง สาม สี่ แล้วก็ไล่กันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ คือตอนเริ่มต้นเนี่ยมันจะสุดอยู่ที่ สามสิบ tier นะ แล้วก็การที่เราจะเก็บในเรื่องของตัวแต้ม star ได้จำเป็นต้องไปทำเรื่องเกี่ยวกับตัว task หรือก็คืองานนะครับ ซึ่งมันจะเป็น Daily หรือก็คืองานรายวัน แล้วก็ Weekly Task ที่เป็นงานรายสัปดาห์ อ่ะแล้วก็ทำการกดปุ่ม shift ตรงนี้นะครับ มันจะสามารถเด้งมาที่หน้าเมนูของตัว task ได้ คือระหว่างที่เราอยู่หน้าเมนูอ่าตัวของตัว Mission Pass นะครับ ถ้าหากว่าเรากดปุ่ม shift เนี่ย มันจะสามารถเด้งไปที่หน้าเมนูของตัว task ได้ แล้วก็ถ้าหากว่าอยู่หน้าเมนูของตัว task ที่เป็นงาน เราก็สามารถกดปุ่ม shift เพื่อที่จะเด้งไปที่เรื่องของตัว Mission Pass ได้เหมือนกัน ก็คือเหมือนกับเป็นเป็นคีย์ลัดนั่นเองนะครับ แสดงว่าถ้าหากตอนเริ่มต้นเลยนะ เราทำการเปิดหน้าเมนูขึ้นมากดปุ่ม R นะครับเพื่อที่จะเด้งมาที่ในเรื่องของหน้าเมนูของงานได้ แล้วก็กด shift อีกทีหนึ่งเนี่ยก็สามารถเด้งมาที่เรื่องของ Mission Pass แล้วก็สามารถกดสลับไปมาแบบนี้ได้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นคีย์ลัดนะอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องของตัวงานกันดีกว่า เรื่องของงานที่เราจะรับเรื่องของแต้ม star นะครับจะมีแค่ สอง ที่ก็คือจะเป็น Daily กับ Weekly ก็คืองานรายวันรายสัปดาห์ ซึ่งงานรายวันอ่ะเริ่มจากงานรายวันก่อนนะ งานรายวันนะครับมันจะมีอยู่ ห้า ตัวใช่ไหมซึ่งงานพวกนี้เราจะได้รับเรื่องของตัวแต้ม star เนี่ยมางานละ สอง ดวงนะ ก็คือถ้าหากว่าเราทำทั้งหมดนี้นะครับในแต่ละวันเนี่ยเราจะได้รับแต้ม star เต็มที่ก็คือ สิบ ดวงต่อวัน แล้วก็งานที่ว่าเนี่ยก็คือมันจะเหมือนเดิมเลยนะก็คือให้เรากินในเรื่องของตัวอาหารกิน food นะทำการให้อาหาร Legend Mark ทำการเก็บของที่สักพื้นที่หนึ่งในแต่ละวัน แล้วก็มีการกำจัด monster ที่ในโซน section แบบต่อสู้นั่นเองนะครับ แล้วก็อันล่างสุดเนี่ยก็คือเราทำตัว Daily สี่ตัวบนเนี่ยให้ครบทั้งหมดก็จะเป็นการปลดล็อก quest ที่ ห้า โดยอัตโนมัตินั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัว Daily แทนนะครับอ่ะถัดมาจะเป็น Weekly ในส่วนของ Weekly นะครับ ผมจะขอแบ่งเป็น สอง ส่วนนะ ก็คือจะเป็น สี่ ตัวบน แล้วก็อันล่างสุดนะครับ คือสาเออคืออะไรนะ คือ ห้า งานเนี่ย ก็คือจะมีอันล่างสุด แล้วก็ สี่ อันบนเนี่ย มันคืองานที่เราจะได้รับเรื่องของแต้ม star นะครับ มางานละ แปด ดวงนะ มีอะไรบ้าง ก็คือให้เราทำการตีบวกของ มีการทำ พี เอส ซี ให้ครบ สาม ครั้ง การลง Urgent Quest หนึ่ง ครั้ง กำจัด monster ชนิดโดรุสุเนี่ยให้ครบ ร้อย ตัว แล้วก็ทำ Daily Task ให้ครบ ยี่สิบ ครั้งนะครับ คืออันนี้คืองานที่เราจะได้รับแต้ม star เนี่ยทั้งหมด แปด ดวงด้วยกันนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นส่วนที่เรากำจัด monster ซึ่งจะเป็น สี่ งานนี้นะครับ ให้เรากำจัด monster ตัวไหนก็ได้นะ ให้ครบ สองร้อย ตัว สามร้อย ตัว สี่ร้อย ตัว แล้วก็ ห้าร้อย ตัวนะครับ ถ้าหากว่ากำจัดได้ครบเนี่ย ก็จะได้มางานละ สิบ ดวงนะ หมายความว่าตรงเนี้ยมันจะเป็น สี่สิบ ดวง แล้วก็มีงาน แปด อีก ห้า งาน ก็คือจะรวมกันเป็น แปด ห้า สี่สิบ ใช่ไหม สี่สิบบวกสี่สิบ หมายความว่างานในส่วนของ Weekly และสัปดาห์เนี่ย เราจะได้มาสัปดาห์ละ แปดสิบ ดวงนั่นเองนะครับ อันนี้คือในเรื่องของตัวงานที่เราจะได้ในเรื่องของแต้ม star นะ อาทีนี้เราก็กลับไปดูที่ตัว Mission Pass ซึ่งตัว Mission Pass นะครับ ถ้าหากว่าเราเก็บแต้มดาวเนี่ยได้ครบทุกๆ สิบ ดวง มันจะอัพไปหนึ่ง tier ใช่ไหมซึ่งทีนี้นะครับ ของรางวัลที่ว่าเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นแถวบนนะ เอาแถวบนก่อน แถวบนที่เป็นแถวสีม่วงนะครับ คือของรางวัลที่ผู้เล่นทุกคนเนี่ยสามารถรับได้ทั้งหมดเลย แต่ว่าอันข้างล่างที่เป็นแถวสีทองเนี่ย มันคือของรางวัลที่เราต้องมีการกดใช้งานตัวบัตรทองก่อนนะครับ ซึ่งบัตรทองที่ว่าเนี่ยจะขายอยู่ที่ในเรื่องของตัวร้านค้า เอส จี Shop นะ อ่ะเราก็ออกมาก่อน จากนั้นก็เปิดหน้าเมนูขึ้นมา มาที่หัวข้อรูปรถเข็นตรงนี้นะครับ ที่เป็นหัวข้อ Shop แล้วก็เลือกเป็นหัวข้อแรกที่เป็น เอ ซี เอส จี Shop แล้วก็เลือกที่ สอง ที่เป็น เอส จี Shop นะครับ มันจะมีบัตรใบนี้ขายอยู่ด้วย ก็คือจะเป็นตัวบัตร N Mission Go Pass นั่นเองนะครับ คือเนี่ยฝั่งโซนญี่ปุ่นเรียกว่า N Mission Go Pass ฝั่งโซน Global เนี่ยเรียกว่า N Mission Pass Go นะครับ มีการสลับคำเล็กน้อยนะ ซึ่งนี้จะขายกันอยู่ที่ หนึ่งร้อย เอส จี ต่อ หนึ่ง ใบนะครับ ซึ่ง หนึ่ง ใบเนี่ยมันจะใช้งานได้ตลอดทั้งซีซั่นนั้นเลยนะ แสดงว่าถ้าใครที่ต้องการจะรับของรางวัลทั้งหมดเนี่ย ก็คืออ่าซื้อบัตรใบหนึ่งก็สามารถรับได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับ แต่ว่าในตอนแรกสุดที่มีการอัปเดต Mission Pass ในซีซั่นที่ หนึ่ง นี้นะครับเขามีการแจกให้กับทุกคนแบบฟรีๆด้วยนะ โดยการมาดูที่หัวข้อ Campaign Item นะครับ ไหนดูซิ อ่าในในหัวข้อ Campaign Item นะครับ มันจะมีหัวข้อเกี่ยวกับการต้อนรับเรื่องเกี่ยวกับตัว Mission Pass เข้ามาในตัวเกมในโลกของ New Genesis ใช่ไหมซึ่งเขาก็จะมีการแจกบัตรใบนี้ให้กับทุกคนกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือตัวบัตรทองที่เป็น N Mission Go Pass แล้วก็ทำการรับมา แล้วก็ทีนี้นะครับเมื่อเรารับมาแล้วปุ๊บ ตอนนี้เดี๋ยวกลับไปดูตัว Mission Pass ก่อน Mission Pass Mission Pass อ่ากด R กลุ่ม Shift ก็เข้ามาได้ ตอนนี้นะครับจะเห็นว่าช่องข้างล่างของผมเนี่ยมันจะมีแม่กุญแจล็อกอยู่ใช่ไหมก็คือจะไม่สามารถทำการรับของรางวัลได้ แต่ถ้าเรามีการกดใช้งานตัวบัตรนะครับก็คือจะเป็นตัวบัตรใบนี้อยู่ไหนวะอันนี้ครับมันจะเป็นตัวบัตรสีทองนะถ้าเรากดใช้งานไปปุ๊บแล้วก็กดยืนยัน อ่ะเท่านี้นะครับก็เหมือนกับว่าเป็นการปลดล็อกช่องสีทองที่เป็นของซีซั่นนั้นเนี่ยได้ครบทั้งหมดแล้วนะอ่ะเราก็กลับไปที่หน้าเมนูของ Mission Pass กันอีกรอบหนึ่ง อ่ะตอนนี้จะเห็นนะครับว่าในเรื่องของแม่กุญแจที่เราเมื่อกี้เนี่ยก็มีการปลดล็อกออกมาแล้วก็คือผมสามารถรับของรางวัลแถวสีทองเนี่ยได้ครบทั้งหมดแล้วนั่นเองนะครับประมาณนี้นะซึ่งตัว Mission Pass นั้นมันจะมีทั้งหมด สาม หน้าหน้าละ สิบ tier นะครับหมายความว่ามันจะสุดอยู่ที่ สามสิบ tier นะแต่ว่าทีนี้นะครับถ้าใครที่สามารถไปถึง tier ที่ สามสิบ ได้ มันก็จะมีรอบพิเศษเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับแล้วก็ทีนี้ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้มีเวลาว่างมาเล่นเรื่องของตัวงานจนเก็บเรื่องของแต้ม star ไม่ได้เนี่ยมันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันที่เราสามารถเพิ่มเรื่องของตัว tier ได้เหมือนกันนะครับก็คือจะเป็นการใช้งานตัวแต้ม เอส จี นะถ้าหากใครที่มีเวลาเล่นน้อยหรือว่าต้องการจะขอรางวัลอะไรเนี่ยก็คือสามารถยอมเสียแต้ม เอส จี เพื่อทำการเพิ่ม tier ได้โดยการกดปุ่มที่อยู่ข้างๆตัวแต้ม star ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นปุ่มที่มันจะเป็นการเพิ่มในเรื่องของตัว tier ได้โดยการใช้แต้ม Star Gem เนี่ย ยี่สิบห้า เอส จี ต่อ หนึ่ง tier นั่นเองนะครับ ซึ่งเนี่ยผมอยู่ tier ที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะ ถ้าหากว่าเพิ่มไปอีกหนึ่ง tier เนี่ย มันจะเป็น tier ที่ สามสิบ ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีการปลดล็อกรอบพิเศษขึ้นมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะโดยการกดปุ่มนี้ แล้วก็ยอมเสียแต้ม เอส จี นะครับ ไป ยี่สิบห้า เอส จี เพื่อทำการเพิ่ม หนึ่ง tier นะ จาก tier ยี่สิบเก้า ก็จะกลายเป็น tier ที่ สามสิบ แบบนี้นะครับนี่แล้วก็เมื่อขึ้น สามสิบ นะครับ มันก็จะมีการขึ้นมาข้อความว่า overrun ก็คือตอนเนี้ยมันจะมีการเพิ่มหน้าที่ สี่ เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งเรา overrun ที่ว่าเนี่ยมันจะยังมีเพิ่มมาอีก ห้า tier นะ หมายความว่าในแต่ละ season นะครับ มันจะสุดอยู่ที่ tier ที่ สามสิบห้า นะ แล้วของรางวัลในช่วง overrun นะครับ มันจะเป็นของรางวัลที่มันก็จะเคยอยู่ใน tier แรกๆเหมือนกันนะ อย่างเช่นอันนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีทั้งตัวชุดที่มันจะเป็นสีดำสีแดงอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูในหน้าแรกนะครับ มันก็จะมีของรางวัลชิ้นเนี่ยอยู่ใน tier ที่ เจ็ด เหมือนกันนะครับ ก็คือในรอบ overrun เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเป็นการรีของบางอย่างที่อาจจะมีให้เราเลือกได้ก็คือตรงของรางวัลนะครับ จะเห็นว่าบางช่องเนี่ยมันจะมีการเขียนว่า and more อยู่ด้วย ก็คือเนี่ยมันจะเป็นการให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกเป็นกรุ๊ปที่ หนึ่ง กรุ๊ปที่ สอง สาม หรือ สี่ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราเลือกได้แค่กรุ๊ปเดียวนะ แน่นอนว่าเรื่องของตัว accessory อย่างนี้ก็เลือกได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรามีการเลือกไปแล้วปุ๊บ และเราต้องการอยากได้เพิ่มอีกเนี่ย ก็คือเราต้องเล่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงรอบ overrun ที่เป็น tier ที่ สามสิบเอ็ด จนถึง สามสิบห้า นั่นเองนะครับ ที่มันจะมีการวนในเรื่องของพวกแบบแฟชั่นต่างๆ accessory และของของพวกนี้ก็สามารถรับซ้ำได้นั่นเองนะครับ อย่างเช่นอาถ้าเป็นนี้ใช่ไหมมันจะมีชิ้นส่วนของเผ่าแคแบบหุ่นชายหุ่นหญิงใช่ปะถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับใน tier ที่อ่ายี่สิบเจ็ด เนี่ยก็จะมีของรางวัลชิ้นนี้อยู่ด้วยเช่นกันนะครับประมาณนี้นะนี่คือจะเป็นเรื่องของรางวัลแล้วก็เรื่องของตัว and more ที่เราจะเลือกได้แค่หนึ่งกรุ๊ปต่อ หนึ่ง ช่องนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็อย่างหนึ่งคือสำหรับสายฟรีที่มากำลังมาตามหาในเรื่องของตัวบัตร R My Shop นะครับก็จะอยู่ตรง tier ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ tier ที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยจะได้รับในเรื่องของบัตร My Shop มาก็คือบัตรที่เราสามารถเปิดในเรื่องของตัวร้านค้าสามารถทำการวางในเรื่องของตัว item ได้นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ใน tier ที่ สามสิบ สามสิบห้า มีไหมอ่าไม่มีนะครับแสดงว่าในเรื่องบัตร My Shop เนี่ยจะอยู่ที่ tier ที่ ยี่สิบสี่ แค่ tier เดียวใช่ไหมเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะครับอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้เป็นในเรื่องของตัวสแตมไม่ใช่ใช่ไหมงั้นแสดงว่า My Shop เนี่ยอยู่แค่ tier ที่ ยี่สิบสี่ แค่อันเดียวเท่านั้นนะครับส่วนของรางวัลอื่นเนี่ยก็คือสามารถไปนั่งเช็คได้เลยนะว่าอ่าช่องนี้เนี่ยมีการได้รับของรางวัลเป็นอะไรอันนี้เป็นดาบทองได้ดาบทองมาก็สามารถไปกดรับกันได้นะครับแล้วก็เรื่องของรางวัลตรงนี้นะครับถ้าหากว่าใครที่ ไม่ได้ทำการรับให้เรียบร้อยก่อนจะหมดซีซั่นเนี่ยก็ยังสามารถทำการรับได้อยู่นะ คือที่บอกไปก่อนว่าในแต่ละซีซั่นนั้นมันจะมีระยะเวลาประมาณสักอ่าสี่สัปดาห์ อย่างเช่นในนี้นะครับมันจะเป็นซีซั่นแรกที่จะเป็นตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สิบพฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือจะมีระยะเวลา สี่ สัปดาห์ แล้วก็เมื่อครบตรงนี้แล้วปุ๊บ มันก็จะมีการขึ้นซีซั่นใหม่ก็คือจะเป็นซีซั่นที่ สอง นั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อขึ้นซีซั่นสองแล้ว เราก็ยังสามารถย้อนกลับมารับของรางวัลพวกเนี่ยได้อีกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะย้อนได้แค่หนึ่งซีซั่นนะ อย่างเช่นถ้าหากว่าขึ้นเป็นซีซั่นสามแล้ว เราก็จะกลับมารับของในซีซั่นสองได้ แต่ว่าจะไม่สามารถย้อนกลับไปรับในของซีซั่นซีซั่นหนึ่งได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่การย้อนกลับไปมาเนี่ยก็คือจะเป็นการกดสองปุ่มนี้นะ คือสองปุ่มนี้เนี่ยมันจะเป็นการที่เราสามารถย้อนกลับไปในซีซั่นก่อน แล้วก็ไปดูในซีซั่นอันใหม่ใช่ไหมซึ่งอันนี้ถ้าหากว่ามีการอัพซีซั่นใหม่เข้ามาแล้วก็สามารถทำการกดสามารถดูได้นั่นเองนะครับและอีกหนึ่งของรางวัลที่หลายๆคนถามถึงนะครับก็คือจะเป็นเจ้าเหรียญสีเหลืองอันนี้นะครับที่มันก็จะอยู่ในของรางวัลในหลายๆช่องเหมือนกันนะก็คือเจ้าเหรียญนี้นะครับมันจะมีชื่อว่า N-Mission Badge ซึ่ง N-Mission Badge เนี่ยมันใช้สำหรับในการแลกของที่ร้านค้า Recycle Shop นั่นเองนะครับก็คือเราสามารถทำการแลกของที่ว่าเนี่ยได้ที่หน้าเมนู Shop แล้วก็เลือกเป็นตัว Item Recycle ก็ได้ หรือว่าจะมาที่ร้านค้ากับ เอ็น พี ซี ข้างหลังคนนี้ก็ได้เช่นกันนะครับที่เป็นร้านค้า Item Trader นะ จากนั้นก็เลือกไปที่หัวข้อแรกที่เป็น Item Recycle แล้วก็มันจะมีไอเทมตัวนี้อยู่ด้วยนะครับ ก็คือมันจะเป็นตัว Special Scratch Ticket ก็คือเป็นบัตรที่ใช้สำหรับในการเปิดตู้กาชา Special Scratch นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเนี่ยเราก็ยังสามารถนำไอเทมที่เราไม่คิดจะใช้ในตัว Mission Pass นั้น มาแลกเป็นเหรียญอันนี้ได้ด้วยเช่นกันในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองนะครับ คือเนี่ยเราจะไม่ต้องมีของที่มาจากในเรื่องของตัว Mission Pass ก่อนนะ อย่างเช่นถ้าหากว่าผมทำการรับของสักชิ้นหนึ่ง อ่ามาที่ตัว Mission Pass นะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะทำการรับของอย่างเช่นอ่าเป็น Accessory เอ็กซ์ กันเนอะทำการรับ Accessory มา แล้วก็ขอรับเป็นอะไรดีอ่าขอรับเป็นเรื่องของตัวอ่าอันแรกสุดก็แล้วกันนะครับที่เป็นในเรื่องของตัวโซ่นะ ก็ทำการกดรับมา แล้วก็กดยืนยันแบบนี้อ่าตอนนี้ผมก็จะได้รับของรางวัลชิ้นนี้มาแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งของรางวัลชิ้นเนี่ยมันก็จะจัดว่าเป็นของที่มันมาจากตัว Mission Pass นะ ซึ่งของจาก Mission Pass นะครับเราจะเห็นว่าตรงกรอบไอเทมเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงนะ เห็นไหมครับว่าตรงเนี้ยมันเป็นกรอบสีม่วงก็คือเป็นการบอกว่าอันเนี้ยมันของจาก Mission Pass ถ้าหากเป็นสีเขียวเนี่ยมันเป็นของที่มาจากตัวตู้ เอ ซี Scan นั่นเองนะครับอาทิตย์แล้วก็กลับมาดูที่ร้านค้าเหมือนเดิม แล้วก็ไปดูที่ตัวเหรียญ N-Mission Badge อันนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเราก็ยังสามารถนำไอเทมชิ้นเนี่ยมาทำการแลกได้ก็คือจะเป็นต้องเป็นไอเทมที่มาจากตัว Mission Pass เท่านั้นก็สามารถนำมาแลกเป็นตัวเหรียญ N-Mission Badge ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราทำการรวบรวมเหรียญ N-Mission Badge เนี่ยมาจนครบสิบอันแล้วก็สามารถนำมาแลกเป็นตัวบัตร Special Scan ได้หนึ่งใบนั่นเอง ก็คือจะเป็น ตัวตู้กาชาตู้นี้นะครับถ้าใครที่ยังไม่รู้นะก็คือมาที่หัวข้อของตัว shop เป็นหัวข้อตู้อา scatter แล้วก็จะเป็นอันล่างสุดอันนี้นะครับที่เป็น Special Scatter ก็คือเราสามารถนำบัตรเมื่อกี้เนี่ยมาทำการสุ่มตัวตู้กาชาตู้นี้ได้นั่นเองนะครับโอเคครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดของตัว Mission Pass ที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะระบบ Mission Pass คือระบบที่จะทำให้เราได้รับของรางวัลต่างๆตามแต่ละซีซั่นได้โดยการทำในเรื่องของตัว task ที่เป็นงานรายวันกับรายสัปดาห์จะมีการได้รับของรางวัลที่เป็นแต้ม star หรือแต้มดาวเนี่ยมาทำการเพิ่ม tier ที่เป็นของรางวัลตามแต่ละช่องได้แล้วก็ของรางวัลที่เป็นแถวสีทองนั้นจำเป็นต้องมีการกดใช้งานบัตรทองที่ขายอยู่ในร้านค้า เอส จี Shop นะครับราคาแค่ร้อย เอส จี เองนะซึ่งจัดว่าค่อนข้างจะถูกมากถ้าเทียบกับของรางวัลที่เราได้มานั่นเองนะครับแล้วก็แต่ละซีซั่นนั้นจะมีระยะเวลาอยู่ที่ประมาณสักสี่สัปดาห์แล้วก็ถามว่ามีการจบแล้วปุ๊บก็จะมีการขึ้นซีซั่นใหม่แล้วก็จะมีของรางวัลล็อตใหม่มาด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ความจริงเนี่ยการที่เราทำการเก็บ tier ตั้งแต่ tier ที่หนึ่งไปจนถึง tier ที่สามสิบห้านั้นเนี่ยใช้เวลาประมาณสักสองสัปดาห์เนี่ยก็ถือว่าได้ครบทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับแสดงว่าไม่จำเป็นต้องเล่นทุกวันก็ได้นะแต่ถ้าใครที่เวลาเล่นน้อยซีซั่นใกล้จะหมดแล้วแล้วก็ต้องการของรางวัลจริงๆเนี่ยก็สามารถใช้ตัวแต้ม เอส จี ยี่สิบห้า เอส จี เนี่ยต่อหนึ่ง tier ในการรับของรางวัลได้เช่นกันนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับตัว Mission Pass นะถ้าหากว่ามีการอัปเดตอะไรมาอีกเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปกันต่อไปเหมือนเดิมก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับและพบกันใหม่ครับมาตาเน